ฟีเจอร์ใหม่ Photoshop ลากครอบ กด จบ เปลี่ยนพื้นหลัง เติมพื้นหลัง เปลี่ยนเสื้อผ้า ทำได้โดยที่เราเองเนี่ยไม่ต้องมีความรู้เรื่องตัดต่อเลย มันทำได้อย่างไร อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Photoshop นะครับ ชื่อว่า Generative Fill ซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ยใช้ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ในการตัดต่อรูปภาพได้ โดยที่เราเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการตัดต่อเลย ซึ่งเรื่องนี้ครับเจ้าอื่นๆอย่าง Midjourney เนี่ยเขาทำมาได้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าทางด้านของ Photoshop เองเนี่ยเขานำมา adapt ให้เข้ากับโปรแกรมตัดต่อภาพ โดยการทำให้เราเนี่ยสามารถแต่งเติมจินตนาการภาพที่เราอยากได้ให้จินตนาการสูงขึ้นไปอีกได้เลยสำหรับวิธีการใช้นะครับ เราจะต้องมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Adobe Creative Cloud ก่อนนะครับ หลังจากนั้นพอเข้าไปที่แอปพลิเคชันนี้ก็ดาวน์โหลด Photoshop Beta ได้เลย มองหาคำว่า Beta App แล้วก็กด Install โดย Photoshop ที่มีฟีเจอร์นี้นะครับ ชื่อว่า Adobe Photoshop Beta ยี่สิบสี่จุดหก อันนี้เนี่ยเป็นชื่อรุ่นนะครับ โดยตัวนี้ครับ ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น Beta นั่นก็แปลว่ามันกำลังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองอยู่และเปิดให้เราทดลองใช้นั่นเอง เริ่มกันที่ฟีเจอร์แรกกันก่อนนะครับ เราจะสามารถเติมพื้นหลังได้ด้วย เอ ไอ ครับ วิธีการทำงานครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยเอาเมาส์ไปเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า crop ครับ จากนั้นเราก็ขยายภาพตามอัตราส่วนที่เราต้องการ จากนั้นครับเราใช้ select tool ลากครอบส่วนที่มันเกินออกมา แล้วก็สั่ง เอ ไอ ครับว่า เฮ้ย คุณช่วยเติม background ให้เราหน่อย ซึ่งในกรอบนั้นนะครับ มันจะมีคำสั่งให้เราพิมพ์ใช่ไหม เราก็พิมพ์ไปเลยว่า fill background กด generative และจากนั้นเวทมนต์ก็เกิดขึ้นครับ นี่คือภาพพื้นหลังที่ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์จินตนาการต่อวิเคราะห์ภาพทั้งภาพ แล้วก็นำมาสร้าง background เพิ่มเพื่อให้เกิดเป็นภาพที่เราต้องการนั่นเอง ฟีเจอร์ต่อมาครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนพื้นหลัง โอเคแหละ การเปลี่ยนพื้นหลังมันก็อาจจะไม่ได้แบบดูว้าวอะไรมากใช่ไหม ถ้าหากใครที่ทำ Photoshop เป็น แต่สำหรับใครที่ไม่เคยมีความรู้เลย ไม่เคยทำหรือเคยทำแล้วมันไม่เนียนเนี่ย วิธีการที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาเนี่ย มันทำให้เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้ในคลิกเดียวครับ โดยวิธีการครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยไปลากครอบตัวบุคคลก่อนนะครับ หรือให้โปรแกรมมันเลือกให้ก็ได้ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ หลังจากนั้นครับ มันก็จะมีกรอบข้างล่างขึ้นมาเหมือนเดิม ให้เราพิมพ์คำว่า change background to หลังจากนั้นครับ เราก็เลือกว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไร เช่น Cyber City หลังจากนั้นครับ background ก็จะเปลี่ยนไปเป็นโลกแห่งอนาคต นอกจากเปลี่ยนพื้นหลังแล้วใช่ไหมครับ เรายังสามารถเติมวัตถุเข้าไปในรูปของเราได้ด้วย ยกตัวอย่างรูปนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยมันไม่มีต้นไม้เลยใช่ไหม แล้วเป็นหิมะ สมมุติผมอยากจะเติมต้นไม้ก็แค่วงเหมือนเดิม แล้วก็สั่งคำสั่งเข้าไป Fill Tree หรือจริงๆพิมพ์แค่ tree อย่างเดียวก็ได้ หลังจากนั้นครับ Photoshop ก็จะเนรมิตต้นไม้ออกมาให้เราเลย และที่สำคัญนะครับ มันยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ยเลือกต้นไม้แบบที่ชอบได้ถึง สาม แบบด้วย ถ้าย้อนกลับไปในวิธีการทำแบบแมนนวลนะครับ อันนี้เนี่ยการที่เราจะเติมต้นไม้ลงไปในรูปเนี่ยเราก็ต้องไปหาต้นไม้ที่อยู่ในภูมิภาคนั้นๆ หลังจากนั้นครับเราก็ต้องไปเลือกต้นไม้รูปต้นไม้ที่ชอบด้วย พอหลังจากนั้นอีกเราก็ต้องมานั่งตัดพื้นหลังให้มันเนียนเพื่อเอามาซ้อนภาพ แต่นี่ครับ เอ ไอ ทำได้ในคลิกเดียว ส่วนฟีเจอร์สุดท้ายอันนี้ครับผมชอบมากนั่นก็คือการสั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยการที่ เอ ไอ เนี่ยจะนำรูปเสื้อผ้าอื่นๆที่อยู่ในสต็อกของมันเนี่ยมา generate มาสร้างแล้วก็สวมเข้าไปในตัวเรา แต่อันนี้เนี่ยวิธีการมันจะแอบซับซ้อนนิดนึงนะครับ เริ่มแรกครับนั่นก็คือเราเอาตัว Lasso Tool ครับลากครอบตัวของเรา แต่อย่าให้โดนหน้านะครับ เพราะว่าถ้าโดนหน้าไปด้วยเนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าเราไปด้วย พอลากครอบเสร็จปุ๊บเราก็สามารถพิมพ์คำสั่งได้เลย เช่น change cloth to หลังจากนั้นครับเราก็ใส่เป็นชุดที่เราอยากใส่นะครับ เช่นสมมุติอันนี้เนี่ยผมอยากให้ใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้น ผมก็พิมพ์เลยครับ change cloth to t-shirt and wear shorts รูปที่ออกมามันก็ดูตลกดีเหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากทดลองครับ เข้าไปตามวิธีที่ผมบอกแล้วก็ทดลองกันดูว่ามันเนียนหรือเปล่า แล้วก็ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนจินตนาการภาพต่อไปถึงอนาคตนิดนึงแล้วกันว่าถ้าหากปัจจุบันเนี่ยเราสามารถตัดต่อรูปได้ง่ายขนาดนี้ในอนาคตอาชีพกราฟิก อาชีพตัดต่อจะตกงานหรือเปล่า เห็นไหมครับว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ครับ แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกคนสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ รวมถึงติดตามทุกเทรนด์เทคโนโลยีได้ ผ่านเว็บไซต์ springnews dot co dot th ครับ